กับสวัสดี FC แฟนเพจมวยไทยพิงเชือกทุกท่านนะครับพบกับผมน้องพีมหาชัย วันนี้จะมาให้ทัศนะศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับ ประจำวันอังคารที่ 26 ธันวาคม พศ 2566 ณ เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ วันนี้จัดมวยถึง 8 คู่เลย แต่ว่าทัศนะที่จะให้วันนี้มี 4 คู่นะครับ เป็นช่วงแรกของรายการเลยไปดูกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นทางด้านบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครนะครับ เจอกับทางด้านเพชรนาทีใต้เพชรบุรีนะครับคู่นี้เจอกันในพิกัด 44 กิโลกรัมนะครับ หรือว่า 102 ปอนด์คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วรอบนึงนะครับ วันนั้นทางด้านเพชรนาทีเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบขาดลอยเลย เพราะว่าวันนั้นทางด้านบัลลังก์เพชรนี่ไม่ฟังพี่เลี้ยงนะครับ ชกตามใจตัวเอง มาดูสไตล์ของทั้งคู่กันก่อนนะครับ ทางด้านบัลลังก์เพชรนี่เป็นมวยฝีมือนะครับ ออกอาวุธได้รวดเร็วคล่องแคล่วว่องไวนะครับ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนะครับ เป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องนะครับ นอกได้ในดีชกมวยมา 70 กว่าไฟต์ส่วนทางด้านบัลลังก์เพชรนี่ชกมวยมาแค่ 60 กว่าไฟต์ห่างกันเพียง 10 ไฟต์ผมว่ากระดูกเบอร์มวยนี่ไม่ค่อยต่างกันนะครับ แต่จะต่างกันที่เรื่องแรงแล้วก็สภาพร่างกายนะครับ ว่าใครซ้อมมาดีกว่า รูปเกมในวันนี้นะครับ ผมมองไปทางด้านบัลลังก์เพชรนะ ผมว่าวันนี้แก้เกมมาดี แล้วก็มีแข้งนี่ดักออกดักแทงรูปร่างสูงยาวกว่าทางด้านเพชรนาทีนะครับ เพชรนาทีก็จะเป็นมวยเข่านะลูกตื้อลูกบ้านี่ดีเลย แต่ถ้าให้ฟันธงมุมที่น่าจะชนะนะครับ ผมขอให้ไปทางด้านบัลลังก์เพชรผมว่าวันนี้แก้มือได้สำเร็จครับ มาดูคู่ที่ 2 ของรายการกันบ้างนะครับ ทางด้านมุมแดงนี่เพชรอีสานปอสถานเมืองนะครับ เจอกับทางด้านบิ๊กบอสและนองมวยไทยนะครับคู่นี้เจอกันในพิกัด 44.5 กิโลกรัมนะครับก็ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อน มาดูสไตล์ของทั้งคู่กันบ้างนะครับ ทางด้านมุมแดงเพชรอีสานนี่เป็นมวยเข่านะครับ บู๊ดุดันขวางหน้าดักแทงนะครับหลักเหลี่ยมเชิงชกฉลาดนะมีลูกเก๋านะครับ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนี่เป็นมวยครบเครื่องนะครับ นอกได้ในดีนะครับ แต่กระดูกมวยทางด้านเพชรอีสานจะดูดีกว่านะครับ เพราะว่าชกมวยมา 50กว่าไฟต์ส่วนทางด้านบิ๊กบอสนี่ชกมา 30 กว่าไฟต์แต่ดูจากรูปร่างเนื้อตัวแล้วทางด้านบิ๊กบอสนี่จะดูสูงยาวกว่า แต่ทางด้านความเก๋านี่ต้องยกให้ทางด้านเพชรอีสานเลย รูปเกมในวันนี้ผมมองทางด้านบิ๊กบอสนะครับผมว่ามองรูปร่างสูงยาวนะแต่จะเสียเปรียบเรื่องกระดูกเบอร์มวยนะเบียดปลายๆอาจจะเสร็จทางด้านเพชรอีสานนะเพราะว่ามีความเก๋านะครับ ถ้าให้ฟันธงมุมที่น่าจะชนะเลยนะครับ ผมขอให้ไปทางด้านเพชรอีสานนะครับ เพราะว่าปลายๆนี่แข็งแกร่งแข็งแรงแต่ช่วงต้นๆนะครับบิ๊กบอสที่ต้องเดินเข้าหานะครับผมว่าราคามาทางบิ๊กบอสแน่นอน ใครเป็นรองนะครับ เข้าไปก่อนเลยมีราคาออกตัวแน่นอนคู่นี้เล่นซื้อขายนะครับ มาดูคู่รองของรายการกันบ้างนะครับ เป็นทางด้านอินทรีดำสิทธิพนมทองนะครับ เจอกับทางด้านยอดขุนศึกพยัคฆ์คำพันธ์นะครับ คู่นี้เจอกันในพิกัด 133 ปอนด์ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนแน่นอนเป็นมวยแทนทั้งคู่นะครับ มาดูสไตล์ของทั้งคู่กันบ้างนะครับ ทางด้านมุมแดงนะ เป็นมวยเข่าบู๊ดุดันนะครับก่อนรัดฟัดตีวงในเหนียวแน่นนะครับ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนี่เป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมนะครับ แทงเข่ายัดไส้ขวางหน้าดักแทงได้เหมือนกันนะครับ เป็นมวยสดด้วย คืออายุน้อยนะครับ มาเจอกับรุ่นพี่นี่ส่วนสูงห่างกันถึง 10 เซนเลย ยอดขุนศึกนี่สูงถึง 182 ส่วนทางด้านเพชรบุญอุ้มนี่สูงเพียง 172 นะครับ ห่างกันถึง 10 เซน รูปเกมในวันนี้นะครับ ผมมองไปทางด้านยอดขุนศึกนะครับ ผมว่า อาศัยความใหญ่นะครับ เบียดไปปลายกินแน่นอนนะครับ แต่ว่าอย่าประมาททางด้านอินทรีดำนะครับ มีลูกบ้าลูกตื้ออยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ถ้าให้ฟันธงมุมที่น่าจะชนะนะครับ ขอให้ไปทางด้านยอดขุนศึกนะครับ ผมว่าเบียดไปปลายน่าจะเข้าวินนะครับ มาถึงคู่เอกนำรายการกันบ้างนะครับ เป็นทางด้านไคโตะวอวันชัยนะครับ มุมแดงเจอกับทางด้านเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์นะครับ คู่นี้เจอกันในพิกัด 127 ปอนด์ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนแน่นอน มาดูสไตล์ของทั้งคู่กันบ้างนะครับ ทางด้านมุมแดงนี่ไคโตะวอวันชัยเป็นมวยฝีมือนะครับครบเครื่องนอกได้ในดีนะครับ เดินบู๊ดุดันนะครับโอ้โหมวยตัวนี้นี่ครบเครื่องเลย ลูกบู๊ลูกตื้อนี่ของจริงครับ ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนะครับเพชรน้ำหนึ่งก็เป็นมวยฝีมือเช่นเดียวกันออกทรงถอยนะครับ เดินได้ถอยเป็นวงในแข็งแกร่งแข็งแรงนะรัดเหนียวเลยตัวนี้ ลูกเกมในวันนี้นะครับ ต้นๆขอให้ไปทางด้านไคโตะนะครับ ผมว่ามีลูกบ้าลูกตื้อนะครับ ถ้าปิดเกมไม่ได้ไปปลายเสร็จทางด้านเพชรน้ำหนึ่งแน่นอนออกดักโต้แข้งหลักเหลี่ยมเชิงชกเชิงมวยดูดีกว่านะครับ ถ้าให้ฟันธงมุมที่น่าจะชนะนะครับ ขอให้ไปทางด้านมุมน้ำเงินนะเพชรน้ำหนึ่งผมว่าไปปลายนี่หลักเหลี่ยมเชิงชกมีลูกเก่านะครับทรงมวยดีกว่าแน่นอนสำหรับทัศนะมวยไทยพิงเชือกก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีที่จิ้มกดไปที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่า @mp17 นะครับ จะมีกลุ่มส่งราคาแล้วก็ให้ทัศนะมวยนะครับ แล้วก็มีสเต็ป4ด้วยนะครับ มีเซียนอีกคนนึงนี่เข้าไปลุ้นไปลองได้เลย ให้สเต็ปแม่นมาก ใครที่ไม่อยากพลาดกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือว่า @mp17 นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะให้แฟนหมัดแฟนมวยได้จำขึ้นใจนะครับ มวยนำอย่าลืมออกตัวสภาพมวยนี่สำคัญที่สุด สำหรับทัศนะมวยไทยพิงเชือกก็จะมีประมาณนี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้มาที่นี้ด้วยนะครับ จะพยายามปรับปรุงแก้ไขครับ